สำหรับลุควันนี้ป้อนผ่านไหมคะ วันนี้แต่งตัวชิคๆแนวใสๆนะคะ คาเฟ่แถวบ้านป้อนเองค่ะสำหรับชุดวันนี้ก็จะเป็นแนวแบบสบายๆนะคะ ใส่แล้วดูน่ารักมากเลย และที่สำคัญคือใส่สบายมากทุกคน ชุดกระโปรงของน้องก็จะมี 2 ชั้นนะคะ ทุกคน ไม่บางเกินไปแล้วก็ไม่หนาเกินไปด้วยนะคะ ตัวข้างหน้ากระโปรงของน้องก็จะจับจีบแบบนี้เลย ข้างหลังก็จะมีสายรัดรูปด้วยนะคะ คือมันดีตรงที่สายรัดเนี่ยแหละค่ะทุกคนทำให้เห็นสัดส่วนกระทัดรัดน่ารักดีนะคะ ทุกคน ใส่ไปงานวาระต่างๆ ก็สวยมากป้อนก็ใส่มาคาเฟ่นะคะ ใครจะใส่ไปงานวัดไปงานบุญออกงานต่างๆ ก็เหมาะสมมากๆเลยค่ะสำหรับชุดนี้ ราคาก็ไม่แรงเกินไปแถมคุณภาพดีเกินคาดด้วยค่ะทุกคนสำหรับตัวน้องก็จะเป็นคอสี่เหลี่ยมด้วยนะคะทำให้ดูดีไปอีก ป้อนใส่แล้วป้อนชอบมาก เหมาะสำหรับสาวอวบสาวผอมก็ใส่ได้นะคะไม่ต้องกลัวค่ะ เพราะตัวน้องมีที่รัดรูปอยู่นะคะ ใส่แล้วสวยออกมาดูดีแบบนี้เลยสำหรับลุควันนี้ให้ป้อนกี่คะแนนดีคะเดี๋ยวป้อนจะให้พิกัดไว้นะคะ ทุกคนไปตำกันค่ะสำหรับสาวๆสวยๆนะคะ ใส่แล้วดูน่ารักดูดีมาก มีแต่คนทักป้อนว่าแต่งตัวน่ารักจะไปไหนเอ่ยป้อนก็บอกว่าไม่ไปไหนหรอกอยู่แถวๆนี้แหละ ก็ชุดมันน่ารักอะเนาะ